แต่ก็ตาตัวที่ตี ขับรถไกลนี่เราจะไปติ๊กเกือบไงล่ะปตาหนึ่งก็เรียกว่ารองเท้าเลยนะ เปิดหน้าต่างต่างดูแป๊บ แต่ว่าป้ายว่ะโอ้ยเขียดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รถเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอัตติแดงตก เกิดตีแดง เข้าป่าช่างแมงดิ เฮ้ยตีเหลืองตก ตีแดงตก ตีฟ้าตกอุ้ยรถตำรวจ ไม่นะตำรวจมาแล้วเงียบไป เฮ้ยรีบขับไป ญาติ เออนี่แน่เฮ้ยกระตกกระตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครมันชนรถกูวะเฮ้ยมาดิดิหาอย่างนี้ก็ เดินดิไปจะ ทำไปเลยปุ๊บเฮ้ยเออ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 อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ยว้า ตากันตากันตากันวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเอาตากันโอ้โหแม่กุยตาดไป ไปแล้ว ตาแน่ตาตัวติดห้า แน่พี่ต่างมือเหมือนเดิม ระวัง รถบะระวังรถด้วยล่ะ นะว้าว รถดิบเลย ตำรวจ ยังป้า ไม่ได้เด็กตัดไปเองเนี่ย ตา ไอ้ทางนี้มีเป็ดผ่าน เฮ้ย เจ้าเป็ดนี่นะ ไอ้กูต้องบอกความบอกว่ากูจะก็คือกี่จะดูกี่จะก็กูก็จะดูกี่จะดูว้าย เจ้าว่าเจ้าแดง ว้าว หน้าผา เฮ้ย เจ้าแดงครับล่ะ ครับ ว้าว สูงมากเลย ตลกแป๊บ เงี้ยว ตัวรถทำไมลอยวะ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ยังไง เกิดอะไรขึ้น คือแต่นั่นก็เตือนเลยเนาะหันตาตอนที่ดูโอ้โหตกมาสูงมากเลย จะขึ้นไปยังไงเนี่ย จึ๊บเจ้าแดง เจ้าแดงก็ยังอ่าน ตืออยู่เจ้าแดง โอ้ยคันหนึ่งตัวเยอะ โอ้โหเจ้าแดงได้ครับไปเจ้าเป็ดที่ละขึ้นไป ไปเลยเพื่อน เฮ้ยเจ้ากบอะไรมาทำไมมาวางอ่ะมาวางทำไมเจ้าเจ้ากบจะเคี้ยวอะไรอ่ะ ดึบ อ้าวเจ้าเป็ดหายว้าว เกือบตกไปตายแล้วเฮ้ยเจ้าแดง จะไปกลับไปข้างหน้าวะ อ้าวกูตก นี่ ว่าไงไปวะ ไป คือมึง อันในตัดไปเลย โอ้ย ตัววักเลย ใครเข้ามา เข้าไปเดียว